เอาละครับ โลกของการตลาดทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย และแน่นอนว่าการศึกษาก็ต้องปรับตัวตามให้ทัน วันนี้เราจะมาดูกันแบบเจาะลึกเลยครับ กับหลักสูตรปริญญาตรีที่เขาออกแบบมาเพื่อยุคดิจิทัลโดยเฉพาะ นั่นก็คือ BBA การตลาดจากมหาวิทยาลัยสยาม แต่เคยลองคิดกันเล่น ๆ ไหมครับว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันขับเคลื่อนด้วย AI ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลมหาศาลแบบนี้ ปริญญาการตลาดแบบเดิม ๆ ที่เราเคยรู้จักกันเนี่ย มันยังตอบโจทย์โลกยุคใหม่อยู่จริง ๆ หรอ ลองนึกภาพตามกันง่าย ๆ นะครับ โลกการตลาดทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปขนาดไหน จากยุคที่เราเห็นโฆษณากันในทีวีเป็นหลัก ตอนนี้กลายเป็นยุคของ TikTok ของโซเชียลมีเดียไปหมดแล้ว หรือจากการตัดสินใจที่เคยใช้แค่สัญชาตญาณ ความรู้สึก ตอนนี้ทุกอย่างต้องขับเคลื่อนด้วยข้อมูลที่จับต้องได้ วัดผลได้จริง ๆ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ธุรกิจที่เมื่อก่อนมองแค่กำไรเป็นตัวตั้ง ตอนนี้ต้องหันมาขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายและความยั่งยืน หรือที่เขาเรียกกันเท่ๆว่า purpose driven นี่แหละครับ คือโลกใบใหม่ที่นักการตลาดรุ่นใหม่ต้องเจอ และนี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ทั้งหมดที่เป็นเหตุผลให้มหาวิทยาลัยสยามต้องยกเครื่องออกแบบหลักสูตรการตลาดขึ้นมาใหม่ เพื่อสร้างปริญญาที่พร้อมสำหรับอนาคตอย่างแท้จริง หัวใจสำคัญของหลักสูตรนี้เลยนะคะ ก็คือปรัชญาของคณะบริหารธุรกิจที่ว่า คิดได้ทำเป็น เน้นความเป็นผู้ประกอบการ พูดง่ายๆก็คือ บัณฑิตที่จบจากที่นี่ไป จะไม่ได้มีแค่ความรู้ที่อยู่ในตำรา แต่ต้องลงมือทำได้จริง และที่สำคัญคือต้องมี DNA ของการเป็นเจ้าของธุรกิจติดตัวไปด้วย หลักสูตรนี้เนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาบนเสาหลัก 3 ต้นที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ คือ 1. Employability หรือการสร้างบัณฑิตที่พร้อมทำงานได้ทันที 2. คือ diversity คือการยอมรับในความหลากหลาย และ 3 คือ sustainability หรือความยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดนี้มันสอดคล้องกับเทรนด์ใหญ่ของโลก ทั้งยุทธศาสตร์ชาติ ไปจนถึงเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ หรือ SDGs เลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยก็คือ หลักสูตรนี้ไม่ได้ถูกคิดขึ้นมาลอยๆ ในห้องเรียนนะครับ แต่เขาสร้างมาจากเสียงสะท้อนของโลกภายนอกจริง ๆ อย่างภาคธุรกิจบอกว่าอยากได้คนมีskill ดิจิทัล มีประสบการณ์จริง หลักสูตรก็จัดให้เลยครับ เน้นเรื่อง Data Analytics และสหกิจศึกษา ส่วนฝั่งรุ่นพี่กับนักศึกษาปัจจุบันบอกว่าอยากได้หลักสูตรทันสมัยยืดหยุ่น เน้น soft skills หลักสูตรก็ปรับโครงสร้างให้ตอบโจทย์ ทั้งหมดนี้ก็ยังต้องอิงกับมาตรฐานระดับโลกด้วยหลัก ESG อีก คือเป็นหลักสูตรที่รับฟังทุกเสียงจริง ๆ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเส้นทาง 4 ปีที่จะเปลี่ยนนักศึกษาคนหนึ่งให้กลายเป็นนักการตลาดมืออาชีพเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง เส้นทางนี้ถูกวางแผนไว้อย่างเป็นระบบเลยครับ เริ่มต้นกันที่ปี 1 ปูพื้นฐานธุรกิจให้แน่น ๆ ก่อน พอขึ้นปี 2 ก็ถึงเวลาลงลึกเรื่องดิจิทัลและกลยุทธ์ ทั้งวิเคราะห์ข้อมูลการตลาดดิจิทัลต่างๆ เข้าสู่ปี 3 จะเป็นการเจาะลึกศาสตร์การตลาดแบบเข้มข้นเลย ทั้งเทคโนโลยีการสื่อสาร กลยุทธ์การขาย และสุดท้ายปี 4 คือการเอาทุกอย่างที่เรียนมาตลอด 3 ปี ไปใช้ในสนามจริง ผ่านการฝึกงานสหกิจศึกษาครับ และมีจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือหลักสูตรนี้เขาใช้แนวทางที่เรียกว่า outcome based education พูดให้เข้าใจง่าย ๆ เลยก็คือ หลักสูตรไม่ได้สนใจแค่ว่าบัณฑิตรู้อะไร แต่สนใจว่าทำอะไรเป็นบ้าง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ตลาดงานต้องการแบบสุด ๆ ในยุคนี้ แล้วไอ้ที่ว่าทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มาดูกันที่ทักษะสำคัญที่จะติดตัวบัณฑิตไป เพื่อความสำเร็จในสายอาชีพกันเลยดีกว่า ทางหลักสูตรเขากลั่นออกมาเป็นเจ็ดทักษะหลักๆ เลยครับ ที่บัณฑิตทุกคนที่จบไปเนี่ยจะต้องทำเป็นและเชี่ยวชาญพอที่จะเอาไปใช้งานได้ทันที ทักษะพวกนี้มันครอบคลุมตั้งแต่แก่นของยุคใหม่อย่างการวิเคราะห์ข้อมูล และใช้ AI ไปจนถึงการวางแผนธุรกิจและการตลาดที่ยั่งยืน แน่นอนว่าเรื่องพื้นฐานก็ต้องแน่น ทั้งการสื่อสารการตลาดแบบครบวงจร การสร้างแคมเปญเจ๋งๆ การขายเก่งๆ ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ และที่ขาดไม่ได้เลยในยุคนี้ คือการทำธุรกิจอย่างรับผิดชอบตามหลัก ESG ขอย้ำอีกทีนะครับว่า ทักษะทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เรื่องที่เรียนกันในห้องเรียน แต่คือความสามารถจริง ๆ ที่บริษัทชั้นนำในปัจจุบันกำลังมองหาจากนักการตลาดรุ่นใหม่อยู่เลย โอเค เรียนจบแล้ว แล้วยังไงต่อ เส้นทางอาชีพจะเป็นแบบไหน เรามาดูกันครับว่า หลักสูตรนี้จะช่วยส่งบัณฑิตจากห้องเรียนไปสู่โลกการทำงานจริงได้ยังไง โห บอกเลยว่าเส้นทางอาชีพนี่เปิดกว้างมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นสายนักการตลาดดิจิทัล ผู้จัดการแบรนด์ นักวิจัยการตลาด ผู้เชี่ยวชาญด้าน PR หรือจะไปสายอีคอมเมิร์ซที่กำลังมาแรงก็ได้ หรือแม้แต่เส้นทางที่น่าตื่นเต้นที่สุด คือการเป็นผู้ประกอบการ สร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมาเลย และโอกาสมันก็ไม่ได้ลอยๆ อยู่ในอากาศนะครับ เพราะหลักสูตรเขาจับมือกับพาร์ทเนอร์ที่แข็งแกร่ง อย่าง CJ Express Group เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้เข้าไปสัมผัสโลกธุรกิจค้าปลีกยุคใหม่กันตั้งแต่ยังเรียนไม่จบเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากค้าปลีกแล้ว ยังมีความร่วมมือกับ Flash Express ที่จะพานักศึกษาไปเจาะลึกเบื้องหลังโลกของโลจิสติกส์และ e-commerce ที่กำลังเติบโตแบบก้าวกระโดดสุดๆ ในตอนนี้ด้วย และหัวใจสำคัญที่เหมือนเป็นการการันตีความพร้อมของบัณฑิตทุกคน ก็คือนักศึกษาทุกคนต้องผ่านสหกิจศึกษา หรือการฝึกงานแบบเข้มข้น นี่คือเครื่องยืนยันเลยครับว่าบัณฑิตทุกคนจะมีประสบการณ์จริง อยู่ในเรซูเม่ก่อนที่จะได้รับปริญญาด้วยซ้ำไป เห็นไหมคะว่า ทั้งหมดนี้มันเป็นมากกว่าแค่การเรียนให้ได้ปริญญาจริง ๆ แต่มันคือฐานปล่อยตัวที่พร้อมจะส่งนักนวัตกรรมทางการตลาดรุ่นต่อไปให้พุ่งทะยานไปข้างหน้า หลักสูตรนี้ได้สร้างฐานปล่อยจรวดที่แข็งแกร่งไว้ให้แล้ว คำถามสุดท้ายจึงอาจจะไม่ใช่ว่าหลักสูตรพร้อมหรือเปล่า แต่คือผู้นำการตลาดรุ่นใหม่ พร้อมที่จะทะยานขึ้นไปเพื่อสร้างอนาคตแล้วหรือยัง